สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยนะคะก็มีสินค้ามาแนะนำตัวหนึ่งนะคะ ที่พลอยใช้เองเลยนะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะพลอยมีปัญหาเรื่องของสิวอุดตันสิวผดเพราะว่าเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยมาก แต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าการล้างหน้าเนี่ยมันเพียงพอแล้วใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไม่เลยนะคะ คนที่แต่งหน้าบ่อยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้ประจำเลยสิวผดนะคะ ช่วงที่เป็นแบบว่าพลอยจะเป็นช่วงหน้าผากแล้วก็ช่วงข้างแก้มนะคะ จนวันนึงได้ลองใช้สบู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นสบู่ HAPCEN นะคะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะใช้หมดไปแล้ว กล่องหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือกล่องใหม่นะคะ ลักษณะก็จะเป็น สีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ ไส้กวาวเครือขาว แล้วก็กลีเซอรีน แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ โดยสบู่ HAPCEN นะคะ จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ เพราะว่าสามารถที่จะชำระล้างนะคะ เครื่องสำอางนะคะ ได้ออกอย่างหมดจดเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปทดลองนะคะ ให้ดูวันนี้นะคะพลอยแต่งหน้าเขียนคิ้วทาอายแชโดว์นะคะ ปัดมาสคาร่า ปัด blush on แล้วก็ทาลิปนะคะ ทุกอย่างจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าสบู่ HAPCEN นี้จะสามารถล้างเครื่องสำอางออกได้จริงๆไหมค่ะ ค่ะ หลังจากที่พลอยล้างหน้าออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถล้างเมคอัพนะคะ ได้ออกหมดจดเลยเห็นไหมคะ อายแชโดว์นะคะ ดินสอเขียนคิ้ว blush on อย่างเงี้ย ออกเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวพลอยเช็ดให้ดู นี่ ไม่มีเครื่องสำอางติดออกมาเลยนะคะ ก็คือถือว่าล้างออกได้หมดจดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือพลอยชอบเอ่อ feel ตอนล้างหน้ามากๆเลยนะคะ ก็คือฟองมันนุ่มมาก แล้วมันมีกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นแบบว่าสมุนไพรอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของมะเขือเทศอย่างเงี้ย แล้วก็หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ผิวนะคะดูนุ่มมากๆนะคะ ไม่แห้งเลยนะคะ ผิวดูนุ่มฟู ก็คือเรียกได้ว่าเห็นผลตั้งแต่ก้อนแรกที่ใช้เลยนะคะ แล้วก็ก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้นานมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเนื้อสบู่ที่เวลาโดนน้ำใช่ไหมคะ แล้วฟองมันค่อนข้างเยอะ ก็คือเราถูแค่แป๊บเดียวอะแล้วก็ฟองท่วมมือแล้วเราก็สามารถล้างหน้าได้หมดเลยค่ะ โดยสบู่ HAPCEN นี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักไปนะคะ สอบถามที่เพจได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าก้อนเดียวจบครบเลยค่ะ